กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุล จะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม คือดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ และข้อแนะนำของคุณหมอสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ เพื่อจะทำให้พวกเรานั้นปลอดภัยห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ในขณะเดียวกันก็จะมาแนะนำถึงนวัตกรรมที่ใช้ดูแลสุขภาพ จะได้ทำให้เรานั้นปลอดภัยห่างไกลโรค จะดูดี smart สดใสไปตลอดกาลเลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะยังคงเกาะติดกันเรื่องของภาวะ Long Covid ค่ะจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยหลายๆคนที่หายจากโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ อาการที่ว่านี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง จะมีสิ่งบ่งชี้แบบไหน และจะมีวิธีการในการดูแลรักษาตัวเองอย่างไร ติดตามพร้อมๆกันในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
ก็อย่างที่มีรายงานเพิ่มนะคะ อย่าง หมอทบทวนให้อีกทีมันก็มีได้ทุกระบบ แต่ตอนนี้รายงานวิจัยก็คือค่อยๆเพิ่มขึ้นมาว่า เพราะว่าลองโควิดมันคือภายหลังจากที่ติดโควิดใช่ไหมคะ อันนี้เป็นโรคใหม่ ก็ค่อยๆมีงานวิจัยเนี่ยตามออกมาว่าภายหลังที่ติดไปแล้วเนี่ยมีอาการอย่างไร ก็จะมีตั้งแต่พบว่าเป็นโรคหลงลืมง่าย เพราะมีมีทางพยาธิสภาพทางสมองเนี่ยตรวจพบว่ามีอาการมีลักษณะเหมือนอัลไซเมอร์เกิดขึ้นในผู้ที่เคยติด ทั้งๆที่อายุยังไม่มากนะคะ ก็จะมีอาการหลงลืม ไปจนถึงที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือเป็นโรคซึมเศร้าก็มีนะคะ ไปจนถึงปวดศีรษะไม่รู้สาเหตุ ทางด้านผิวหนังเองก็จะมีโรคผื่น ไม่รู้สาเหตุไปจนถึงผมร่วง ผมบางลงนะคะ แล้วก็ <coughs> ที่กังวลกันก็คือว่า ภูมิหลายคนตกนะคะ ป่วยง่ายกว่าเดิม คือติดเชื้อง่าย ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็มีเรื่องหายใจติดขัด เพลีย รู้สึกตัวเองเพลียง่าย แล้วก็วัดเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนจากเลือดก็ลดลงเมื่อออกกำลังกายนะคะ เหล่านี้เป็นต้น แล้วก็มีเรื่องปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดกระดูกก็มีนะคะ แล้วก็ไปจนถึงมีปวดข้อนะคะ แล้วก็อันที่ตอนนี้งานวิจัยเพิ่งออกมาก็พบว่า ทำให้คนที่ปกติไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ ก่อให้เกิดการเป็นอัตราการเกิดเป็นเบาหวานสูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นผลพวงจากการอักเสบของเชื้อไวรัสเนี่ยที่มีต่อระบบต่างๆของร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ติดง่ายแล้วไม่มีอาการก็ตามแต่หลังจากที่เราหายแล้วเนี่ยเชื้อมันยังแพร่ไปได้ แล้วความที่ติดง่ายเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็ ก็ ไม่รู้ตัวเลย บางทีเนี่ยแค่รู้สึกเจ็บคอนิดหน่อยพอตรวจเอ้าขึ้นสองขีด เอ ที เค ขึ้นแล้ว คือง่ายจนแทบไม่รู้ตัว แล้วก็อย่างที่มีรายงานกันว่า คาดว่าทั่วโลกก็จะติดหมด โดยเฉพาะเมืองไทยก็จะติดได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องป้องกันตัวเองดีกว่า เพราะเรากลัวเรื่องผลข้างเคียงที่หลังจากที่ติดแล้วนะคะ
ในเมื่อเวลานี้โควิด สิบเก้า ยังระบาดอย่างหนัก เพราะฉะนั้นการ์ดห้ามตกโดยเด็ดขาดนะคะ รีบเข้ารับวัคซีน สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยล้างมือให้บ่อยๆ และเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม หกศูนย์แปด ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการไปแล้วนะคะ ที่กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ฉีดวัคซีนให้กับกลุ่ม หกศูนย์แปด อย่างน้อยให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบก่อนเทศกาลสงกรานต์นี้รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ